Mercedes-Benz E 200 โฉม Facelift นะครับหรือหลายท่านเรียกว่าโฉมไฟรวมแล้ว ก็เป็นรุ่นสุดท้ายของ W212 ในลักษณะคันนี้นะครับรวมถึงรถที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน รุ่นนี้นะครับ หลากหลายคันเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น BlueTEC Hybrid แต่สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่มีระบบไฮบริดนะครับเข้ามากวนใจในหลาย ๆ ท่านที่อาจจะไม่ค่อยชื่นชอบในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์ไฮบริด ภายนอกนะครับคันนี้มาพร้อมกับสีขาวแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างมีน้อย ความสวยงามของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนในส่วนของงานสีก็ดูสะอาดตาสำหรับคันนี้นะครับ เพราะว่าเดิมเจ้าของเดิมคันนี้ก็ใช้งานมาแล้วก็ดูแลค่อนข้างได้เป็นอย่างดี มีประวัติการเข้า recheck ศูนย์นะครับในส่วนของการ maintenance ของระบบเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง แล้วก็ระบบต่างๆ ก็เป็นการเข้าศูนย์เบนซ์ประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาดขอบ 17 นิ้วนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับยางมิชลินใหม่ทั้ง 4 เส้นด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับ ด้านหน้านะครับ จุดโดดเด่นของบริเวณด้านหน้าเนี่ยในส่วนของโฉม facelift เนี่ยที่เป็นลักษณะไฟรวมในลักษณะนี้นะครับ จะมีจุดดึงดูดในความสวยงามของตัวรถเนี่ยที่ดูแล้วร่วมสมัยมากกว่านะครับ ในโฉมแรกที่เป็นลักษณะไฟ 4 ดวง หรือหลายท่านเรียกว่าโฉมไฟสี่ตา เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ของเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินล้วน ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ในความน่าใช้งานของตัวรถจุดต่างๆนะครับ คันนี้มีการ service นะครับไปครบทุกอย่างแล้วสำหรับเครื่องยนต์ M274 2,000 cc เทอร์โบนะครับก็หนึ่งจุดเลยที่บ่งบอกก็เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยสำหรับคันนี้ในการ service ของระบบเครื่องยนต์นะครับ การ recheck ด้วยระบบ Star Computer ปั๊มน้ำวาล์วน้ำต่างๆนะครับ ท่อยางหม้อน้ำต่างๆ ยางแท่งเครื่องยางแท่งเกียร์ รวมถึงจุดการทำงานของบริเวณนะครับ ของตัวเครื่องยนต์เอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของเหลวต่างๆ ระบบคอยล์ระบบหัวเทียนนะครับ การทำงานของระบบเบรก ก็มีการ recheck ใหม่แล้วในทุกจุดเลยสำหรับคันนี้ M274 นะครับ ในปัจจุบันก็เป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในหลายรุ่นเลย อยู่ในเครื่องยนต์ที่เป็นรุ่น Plug-in Hybrid ด้วยสำหรับนะครับเครื่องยนต์ดีเซลในรุ่นนี้ ก็มีความคงทนสูงนะครับ รวมถึงการพัฒนามาที่มากกว่า M271 Evo ในโฉม ไฟสี่ตานะครับก็เป็นโฉมสุดท้ายแล้ว แล้วก็รวมถึงความน่าใช้งานการประหยัดน้ำมัน ความคล่องตัวสูงนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 speed ก็เป็นลักษณะเกียร์ 7G Tronic แล้วหรือหลายท่านเรียกว่าเกียร์คอ เดี๋ยวจะพาชมในส่วนของภายในนะครับของคันนี้ในความน่าใช้ของตัวรถ ภายนอกสีขาว นะครับภายในมาพร้อมกับเบาะหนังในลักษณะ สีดำ บริเวณภายในนะครับรุ่น Exclusive ก็จะเป็นพวงมาลัยลักษณะ4ก้าน มีปุ่ม control ต่างๆนะครับบริเวณ พวงมาลัยแล้วก็มี paddle shift ที่หลังพวงมาลัยด้วยนะครับลายไม้ต่างๆจะเป็นลักษณะลายไม้ วอลนัทนะครับสีน้ำตาลแดง จุดต่างๆในความน่าใช้งานของ E200 Facelift นี่ก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ในปัจจุบันราคาไม่สูงแล้วนะครับการทำงานของระบบเกียร์อยู่ในจุดการ control ในลักษณะตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ มีความหรูหราอยู่และมีความน่าใช้ค่อนข้างมาก เดี๋ยวพาชมในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังสำหรับ E200 Facelift คันนี้ ก็ยังมีความใหม่ของตัวรถนะครับที่ สัมผัสได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะเอง คอนโซลต่างๆนะครับจุดต่างๆจุดลงตัวต่างๆก็ยังมีความใหม่ยังมีความน่าใช้งานอยู่มาก ปัญหาของรุ่นนี้ ในการ recheck ในการ service นะครับค่าใช้จ่ายไม่สูง จุดต่างๆนะครับที่มีความเสี่ยงสำหรับ Mercedes Perfect คันนี้เรามีการรองรับ recheck เปลี่ยนอะไหล่ maintenance ครบทั้งหมดแล้วนะครับ คันนี้ ในส่วนของการ service นะครับตอนนี้ service ไปแล้วกว่า 160,000 บาทสำหรับคันนี้ และอยู่ในจุดการรับประกันนะครับหากมีลูกค้าท่านใดสนใจซื้อไปคันนี้มีราคา มีการรับประกันเนี่ย1 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางนะครับ เสียจุดไหนเคลมฟรีในทุกจุด ไม่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับหรืออยู่ในทั่วประเทศไทยเนี่ยเรามีอู่ partner หรืออู่ contract ทั่วประเทศเลยนะครับสามารถนำรถเข้า service ฟรีทุกค่าใช้จ่าย Mercedes Perfect ดูแลให้ตลอดอายุนะครับ365 วัน ไม่จำกัดระยะทาง ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าใช้งานนะครับรวมถึงคันนี้ที่จุดโดดเด่นของตัวรถที่เป็น ลักษณะนะครับมาพร้อมกับสีขาวก็เป็นสีที่มีน้อยอีกหนึ่งรุ่นเลย จุดลงตัวต่างๆนะครับ ความน่าใช้นะครับเกี่ยวกับการ service ที่ service ไปแล้ว รวมถึงการรับประกันของ Mercedes Perfect ก็อยู่ในจุดลงตัวในความน่าใช้งานในทุกจุด สำหรับท่านใดที่สนใจใน E 200 Facelift รุ่น Exclusive นะครับรถที่มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอด รวมถึงการ recheck การ maintenance ครบจบทุกอย่างแล้วที่ Mercedes Perfect สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.